สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ไบค์ก็มีนี่เลย เป็น อ่านว่าอะไรโออะไรกาเกะสักอย่างโอ ซูซูเกะ อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็จะคล้ายๆกับพวกฟูริกาเกะหรือแบบผงโรยข้าวนะครับ แต่นี้เหมือนจะเป็นผงโรยข้าวต้มนะฮะเป็นลายนี่เลยปิกาจูจากเรื่องโปเกมอนภาคอะไรอ่ะ XY นะฮะจากเปิดเรื่องโปเกมอน XY เดี๋ยวพี่จะลองแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง ก็คือข้างในนะครับเขาบอกว่ามันจะมีแบบเป็นแผ่นแบบเหมือนลูกชิ้นอะ มีลายปิกาจูนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นลายปิกาจูแล้วก็ลายตัวเนี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ว้าวหุ้ยมีอะไรด้วย มีการ์ดด้วย ในนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ซองนะครับ นี่ อันนี้มันเป็นรูปนกอะ รูปนกสองอ๋อมีรูปปิกาจูด้วยข้างหลังอันนี้ เนี่ยมีเป็นลายอย่างเงี้ย นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลายนี้ ก็เป็นลายโปเกมอน นี่ได้การ์ดด้วย มันเป็นการ์ดสติกเกอร์นะ รู้สึก ใช่เป็นการ์ดสติกเกอร์นะครับ พี่ไว้ได้ลิซาดอนนี่ ใช่ไหมใช่ลิซาดอนไหม เมกาลิซาดอน Y ด้วยเป็นเมกาลิซาดอน Y นะครับ เอาซองไหนดี เอาปิกาจูดีกว่า เดี๋ยวจะลองดูนะครับพี่ก็เตรียมนี่ข้าวต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าเดี๋ยวจะลองใส่ดูว่าเป็นยังไง ฉีกเลย เดี๋ยวจะลองโรยแล้วนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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 หมดยัง หมดแล้ว อ๋อโห มันจะเป็นแบบว่าเนี่ย ลูกชิ้นลายปิกาจูอะแต่แลท่าดูแล้วพี่ไบร์ทจะ แบบข้าวมันเยอะไง <laughs> พี่จะใส่2ซองเลยนะ แล้วลองใส่สีเขียวไปด้วย ว่ารสชาติเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวพี่จะเทใส่อีกครึ่งหนึ่งนะที่พี่ไม่ได้ใส่เมื่อกี้นี้ ก็จะมีเหมือนเป็นลูกกลมๆอะครับ แล้วก็จะมีแบบสีเขียวๆแล้วก็มีสาหร่าย แล้วก็มีไอ้ลูกชิ้นเนี่ย โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวจะลอง คนให้ดูนะ อันนี้มันจะเป็นเนี่ยลูกชิ้นลายไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ามันน่าจะต้องไปคนก่อนอะเพื่อให้ไอ้ส่วนของลูกชิ้นอะมันโดนความร้อนก่อนนะ เดี๋ยวนะ น่าจะต้องให้ลูกชิ้นนะครับ โดนความร้อนก่อน โดนน้ำโดนอะไรก่อนเพื่อก็จะคนลงไปนะ
คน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 
โอเคคนได้ที่แล้วนะครับคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะลอง ชิมให้ดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ไอ ตัวผงอ่ะมันจะรสชาติออกแบบ รสเค็มนะครับแล้วก็ จะมีแบบ รสสาหร่าย นะ แล้วก็ไอตรงกลมๆสีเหลืองกับสีชมพูอ่ะ เนี่ย มันจะเป็นลูกกลมๆ มันก็จะกรอบๆอ่ะเหมือนพวกข้าวพองอ่ะ หุยอร่อยมากอ่ะ คือ เหมือนใช้แทนกับเลยนะครับคือไม่ต้องแบบว่าใส่กับสามารถทานแค่นี้ทานได้เลย เหมือนเรากินปิกาจูอ่ะ จริงๆถ้าเกิดว่า อันนี้เป็นใส่2ซองจริงๆแล้วมันใส่แค่ซองเดียวก็พอนะโอ้เพราะว่า พี่เวใส่2ซองแล้วมันเค็มอ่ะ หรือเป็นเพราะว่าอ๋อพี่เวยังแบบคนไม่ทั่วใช่ไหม เพราะข้าวเยอะไงแต่ว่าถ้าเกิดของน้องๆนะครับที่กินแบบพวกข้าวถ้วยเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ซองเดียวพอนะเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับ คือแบบเขาทำมาให้มันแบบว่าเหมาะสำหรับถ้วยเดียวอยู่แล้วนะ คือแบบเหมาะสำหรับแบบน้องๆที่ทานแบบว่าทานข้าวถ้วยเดียวนะครับ คือแบบดีงามมากคือคุ้มเพราะว่าใช้แค่ซองเดียวพอ เนาะแต่ว่าอันนี้พี่ไบค์แบบพี่กินเยอะใช่ไหมพี่เลยใส่2ซองมันจะเค็มไปนะแต่ว่าอันนี้พี่ใส่ข้าวเยอะไงก็โอเคอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองคนใหม่แล้วเดี๋ยวลองชิมใหม่ พอดีละ พอพี่คนให้มันเข้ากันนะได้ละ รสชาติโอเคเลย ก็คือจะโอเคมาก ลูกชิ้นบวมอย่าง ลูกชิ้นเดี๋ยวลองกินลูกชิ้นดู นิ่มลงเลยพอตัวลูกชิ้นที่มันเป็นหน้าลายตัวโปเกมอนนะครับ มันโดนเนี่ยหน้าลายเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย พอมันโดนปุ๊บ ตรงความร้อนมันจะนิ่มเลยอ่ะ เป็นเหมือนแบบ แผ่นลูกชิ้นอ่ะ แต่คือรสชาติดีมากอ่ะ อร่อยแล้วก็กินง่ายทำง่ายแค่มีข้าวต้มนะครับ แล้วก็เทไป คนๆแล้วก็น่าจะรอสักประมาณ30 วิกินได้เลยอ่ะ คืออร่อยจริงๆนะ เนี่ย ของปิกาจูหรือปะอ๋อมันมีลูกๆ3สีนะ มีสีเหลือง สีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีเขียว
แต่ว่าไอ้พวกลูกกลมๆยังกรอบอยู่นะ อืม โหอร่อยมาก อืม
ก็อร่อยมากๆเลยนะครับน้องๆก็ เหลืออีก2ห่อนะฮะพี่ไบค์ก็จะแจกนะครับให้น้องๆที่ตอบว่า ไอ ผงโรยข้าวต้มตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรภาคอะไรนะคะน้องๆที่ตอบถูกนะครับพี่ไบค์จะส่งนี่2ซองนี้ไปให้ฟรีๆถึงบ้านเลยนะครับก็ เม้นมาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะจับฉลากนะครับประกาศวันที่30นี้นะครับนี่2ซองเลยนะครับก็น้องๆนะครับถ้าอยากติดตามนะครับ คลิปรีวิวขนมของเล่นนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับน้องๆแล้วเจอกันเทปหน้าครับวันนี้เดี๋ยวไปทานต่อละบ๊ายบาย งม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PonyTHShop Official TV ด้วยนะครับ